ตอนนี้เราอยู่กับท่านเรวัชกลิ่นเกษรนะครับ เมื่อสักครู่มีรายงานว่า หนึ่งในตำรวจที่ อยู่ในงานโต๊ะจีนบ้านกำนันนก ยิงตัวตายตรงนี้ท่านมองว่ายังไงครับ
ครับ ก็เพิ่งทราบข่าวทราบข่าวเพิ่งทราบข่าวเนี่ยแล้วก็รู้สึกตกใจนะครับแต่ว่า ผมเอง มองว่าไอ้น้องท่านผู้กำกับวชิราเนี่ย เขาถือว่า เป็นนักรบ ที่เขาเคยอยู่คอมมานโดมาก่อนเคยฝึก หลักสูตรที่ สุดยอดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือนเรศวรสองหกหนึ่งโดดดิ่งพระสุธาเรียกว่าครบเครื่องพร้อมที่จะออกไปเป็นนักรบอ่ะ แต่พอเข้ามาอยู่ตรงนี้ผมคิดว่าน้องเขาคงเสียใจที่ พาเด็กมันไปตายอ่ะนะครับพาน้องมันไปเสียชีวิตเนี่ย แล้วสังคมก็กดดัน นะครับที่ผมเองบอกว่า เฮ้ยทำไมไม่ช่วยน้องวะหมาที่สุเหมือนกับเราจูงหมาไปเดินเล่นที่สนามใครจะมายิงหมาผมเนี่ยผมยังไม่ได้เลยผมคิดว่าน้องเขาคงกดดันตรงนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพันเอกวชิรากับกับครอบครัวด้วยนะครับ